Triangle นะครับจาก Talung Fishing นะครับขนาด 3.5 เซน นะครับตาเบ็ด 1O โอเค วันนี้เราก็จะมาทำการทดลอง ใช้นะครับ เหยื่อ Triangle จาก Talung Fishing นะครับ เดี๋ยวก็จะได้ดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับได้เห็น action กันนะครับ ตัวเหยื่อก็จะขนาด 3.5 เซน ตัวเบ็ดขนาด 1O นะครับมี หลอดกาดให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวก็มาดูกัน โอ้โห กัดไม่โดนเบ็ดนะครับ โอ้ยกัดไม่โดนเหยื่อ เอาแล้วนะครับ โอ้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 ใส่ใช้ได้ ใส่ใช้ได้ด้วย อย่าหลุดนะอย่าหลุดนะ อย่าหลุดนะอยากได้ตัวนะโอเค มาแล้ว สำหรับแต้มแรกของ Triangle อย่างเป็นทางการ นะครับ ใส่ใช้ได้ด้วยเนี่ย สวยอ่ะ ใส่สวยใส่สวย น่าจะมี 7-8 ขีด ใส่อย่างสวยอะ Triangle นะครับจาก Talung Fishing นะครับขนาด 3.5 เซน นะครับตาเบ็ด 1O มุมปากเน้นๆสวยงาม ใส่ได้ด้วย งดงามตามท้องเรื่อง ดูนะครับดู ปลาสวยอ่ะ อ้วนท้วนสมบูรณ์ Triangle นะครับ โอเค